ชาวเน็ตว้าวุ่น แน็กหลุดโป๊ะ เลิกเก๋ไก๋ อีก 5 เดือนกำลังจะครบรอบ 3 ปี ชาวเน็ตว้าวุ่นวิเคราะห์ไทม์ไลน์กันสนั่น หลังแน็ก ชาลีหลุดโป๊ะ เลิกเก๋ไก๋ อีก 5 เดือนกำลังจะครบรอบ 3 ปีแม้เพิ่งเปิดตัว จากที่ทำคอมเมนต์กระแสลบถาโถมลงแน็ก ชาลีไตรรัตน์ แน็ก ชาลีได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจเรื่องเลิกกับเก๋ไก๋สไลเดอร์ หรือณัฐธิชานามวงศ์ ยูทูบเบอร์ดีกรีนางเอก หลายคนฟังแล้วไม่โอเคกับคำพูดของแน็กในบางช่วง โดยเฉพาะที่แน็กบอกว่าไม่ได้เป็นฝ่ายทิ้ง สาเหตุที่เลิกน่าจะเพราะว่าเขาเบื่อผม ทำให้คนมองว่าเหมือนโยนความผิดให้ฝ่ายหญิง และยังมีคำที่บอกว่า ถ้าย้อนเวลาได้จะไม่รับโทรศัพท์ ไม่แกล้งไปทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวเอง ซึ่งดูเหมือนว่าไม่รักษาใจกันเลย กระทั่งล่าสุดนั้นแน็กได้ให้สัมภาษณ์เรื่องความรักที่ผ่านมาอีกครั้ง ทำให้ตนดูเป็นคนชั่วดี ทุกคนด่ามาได้เลยไม่ต้องห่วง ตนไม่ฟ้องใครแน่นอน การให้สติในวันที่ตนหลุดสติออกไป เป็นสิ่งที่ดีมากที่มีคนเตือน เราพูดอะไรไม่ดีก็ต้องยอมรับ ก็ขอโทษ ถ้าพูดอะไรที่ไม่พอใจหลายคน วันนั้นไม่ใช่ไม่มีสติ บางอย่างไม่อยากพูด ก็นิ่ง แต่ผมไม่ชอบอะไรที่คลุมเครือ ก็เลยรู้สึกว่าอย่าปล่อยอะไรให้ค้างคา รักก็คือรัก วันไหนจบก็ต้องบอกว่าจบ แต่การพูดตรงๆของผมก็อาจจะดูเลว ก็ด่ามาได้เต็มที่ ช่วงหนึ่งนั้น แน็กบอกว่า ทำให้หลายคนสงสัย เพราะในช่วงหนึ่งแน็กได้เผยว่า หลายคนอาจเข้าใจว่าเพิ่งคบเพิ่งเปิดตัว แต่จริงๆแล้วเราอยู่กันแบบนาน จนมันเกินกว่าจะทำนู่นทำนี่แล้ว อยากทำอะไรที่มันดูเป็นธรรมชาติ เมื่อถูกถามย้ำว่าคบกันตั้งแต่ก่อนโยนโบใช่ไหม แน็กบอกว่านานมาก จริงๆแล้วถ้าใครรู้มันก็อีกแค่ 5 เดือนมันก็จะครบ 3 ปีแล้ว ถึงมันจะมีช่วงที่เราห่างกัน ทำอะไรส่วนตัวบ้างก็เป็นความสุขที่ไม่ได้สั้น มันอยู่กันมานานแล้ว ว้าวุ่นสิงานนี้ หลายคนแอบงงเนื่องจากทราบข้อมูลแค่ว่าแน็กและเก๋ไก๋เพิ่งเปิดตัวไม่นาน ทางด้านเพจอรรถรสได้สรุปบทสัมภาษณ์ของแน็ก มีคนโฟกัสเรื่องไทม์ไลน์ ถ้าหากแน็กและเก๋ไก๋คบกันมา 2 ปีกว่า อีก 5 เดือนจะครบ 3 ปีตามที่ให้สัมภาษณ์ ก็น่าจะครบ 3 ปีในช่วงเดือนมีนาคม 2567 เท่ากับว่าคุยกันมาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2564 หรือไม่ ในช่วงที่มีข่าวเก๋ไก๋และสไปร์เลิกกันก็คือช่วงเดือนมิถุนายน 2564 ก็มีคนย้อนว่าตอนนั้นเก๋ไก๋บอกว่าห่างกันมา 3 เดือน ก็เท่ากับว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนมีนาคมเมษายนหรือเปล่า เป็นช่วงที่สไปร์ก็เริ่มทักอุงเอิง ชวนมาทำงานด้วยกันก็ช่วงเดือนเมษายน 2564 มีคนวิเคราะห์ว่าหากไทม์ไลน์ดังกล่าวเป็นจริง ระยะเวลาที่แน็กให้สัมภาษณ์ก็อาจจะมีช่วงเวลาที่ดูคล้ายคาบเกี่ยวกัน น่าจะเป็นการ move on หลังจากที่เลิกกับแฟนเก่าไปแล้วมากกว่า ไม่น่าจะมีใครเป็นมือที่สาม คำว่าจะครบ 3 ปีอาจจะนับเวลาจากการเริ่มพูดคุยทำความรู้จักกันก็เป็นไปได้